สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ แอนก็ได้โพสต์อัปเดตคิวงานล่วงหน้า วันที่ 12 เมษาแม่ๆเตรียมสนุกห้ามพลาด เตรียมตัวให้พร้อมร่วมสนุกกับงานสงกรานต์ขอนแก่น 2567 สุดมัน พบกับศิลปินสุดพิเศษ วันที่ 12 เมษายน 2567 เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป สถานที่เวทีตลาดเก่าเล่าเรื่องเมืองขอนแก่น เฮือนโบราณ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น พลาดไม่ได้รดน้ำขอพรปีใหม่ไทย เล่นน้ำสงกรานต์สุดชุ่มฉ่ำ ฟังเพลงเพราะๆจากแอนอรดี ถ่ายรูปกับบรรยากาศงานสุดเก๋ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาสนุกกันได้เลย แฮชแท็กสงกรานต์ขอนแก่น 67 แฮชแท็กแอนอรดี แฮชแท็กตลาดเก่าเล่าเรื่องเมืองขอนแก่น แฮชแท็กเฮือนโบราณ แฮชแท็กศาลากลางจังหวัดขอนแก่น แฮชแท็กกระทรวงวัฒนธรรม แอนอรดีก็ได้อัปเดตคิวงานล่วงหน้าของวันที่ 12 เมษาแม่ๆจะได้เตรียมตัวทันนะคะ ใครที่อยู่แถวขอนแก่นนะคะ ต้องไม่พลาดนะวันที่ 12 ช่วงเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป แม่ๆต้องมาให้ได้ค่ะ งานนี้ม่วนอีกแล้ว ใครมีโอกาสมาก็ต้องมานะคะ มาให้ได้ค่ะ มารดน้ำขอพรปีใหม่ไทยเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆจากแอนอรดี แล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับบรรยากาศงานสุดเก๋ด้วย เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ซ้อแอนกันต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ